จากคำสอนของหลักพระพุทธศาสนา การประพฤติตนในสังคมนั้น จิตและกายจะต้องบริสุทธิ์ คิดดี ทำดี และพูดดี ไม่คิดร้ายและเบียดเบียนผู้อื่น คือหลักศีลห้าที่เราต้องยึดมั่นไว้ตลอดชีวิต ซึ่งหลักศีลห้าระบุไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้ว ว่าแนวทางในการดำเนินชีวิตของพุทธศาสนิกชนที่ดี ควรทำอย่างไร แต่ก็ยังมีคนแหกกฎแห่งกรรม ประพฤติผิดในกาม ยอมเป็นเมียน้อย ทั้งด้วยความตั้งใจและไม่ตั้งใจ ถึงอย่างไรก็ต้องได้รับผลของกรรม ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า อย่างเช่นเคสตัวอย่างที่เราจะนำมาเล่าให้ผู้ฟังได้ฟังกัน โดยในหัวข้อนี้เจ้าของกระทู้ตั้งชื่อเรื่องว่า เป็นเมียน้อยแล้วสบาย ใครก็ไม่อยากเป็น เราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ยังไง เราจะผ่านเรื่องร้ายๆแบบนี้ไปได้ยังไง เป็นคำที่เราเคยท่องมาตลอด จนวันนี้เราทนกับความโหดร้าย และเจ็บปวดนี้ได้น้อยลง เวลาไม่ได้ทำให้เราหาย แต่ทำให้เราทนได้มากขึ้นเท่านั้นเอง ทั้งหมดที่จะเล่านี้เป็นความรู้สึกของผู้หญิงสกปรก จากผู้หญิงที่เคยเป็นเมียน้อยอย่างเรา ความรู้สึกแบบที่ถ้าใครไม่เคยเป็นไม่มีทางเข้าใจ ขอเล่าย้อนไปตั้งแต่ 4 ปีที่แล้วค่ะ ตั้งแต่เราเริ่มรู้จักกับผู้ชายคนนี้ พี่เขาอายุห่างกับเราราวๆ 10 ปี จุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของเราก็เหมือนกับคู่รักปกติทั่วไป เราได้รู้จักกับพี่เขา เพราะว่าเขาเป็นรุ่นพี่ของเพื่อนเราค่ะ มีโอกาสได้ทำความรู้จักกัน พี่เขาดูเป็นผู้ชายอบอุ่น มีภูมิฐานก็คุยดูใจกันอยู่สักระยะหนึ่ง จนตัดสินใจคบกัน ด้วยความที่อายุก็ไม่ได้น้อยแล้ว ฐานะก็ค่อนข้างมั่นคง ใช้เวลาไม่นาน พี่เขาก็ซื้อบ้านอยู่กับเรา โดยที่พี่เขาให้เราออกจากงานที่ทำอยู่ มาเป็นแม่บ้าน คอยดูแลพี่เขา แล้วก็ขายของออนไลน์ เป็นรายเสริมนิดๆหน่อยๆ พี่เขาก็ดูแลเราดี สม่ำเสมอ ไม่เคยไปมีเล็กมีน้อยที่ไหน แทบจะทุกวันที่พี่เขาออกไปทำงาน และกลับบ้านอย่างตรงเวลา ไม่มีการโทรศัพท์ หรือแชทกับใครที่ดูน่าสงสัย หรือนอกลู่นอกทางเลย ยกเว้นแต่ว่าจะไปทำงานต่างจังหวัด ก็อาจจะไม่ได้กลับบ้าน แต่ก็ไม่บ่อยค่ะ เราใช้ชีวิตแบบสามีภรรยากันมา ตลอดระยะเวลา 3 ปี มีความสุขในทุกๆวัน กินข้าว ไปเที่ยว ดูหนังฟังเพลง มีความสุขด้วยกันในทุกๆวัน ไม่มีอะไรที่เราเอ่ยปากขอแล้ว พี่เขาไม่ให้ อยากซื้ออยากช้อปปิ้งอะไรพี่เขาก็ตามใจเราทั้งหมดจนเราเองก็ติดนิสัยรักสบายค่ะเพราะไม่มีอะไรเลยที่เราต้องพยายามเพื่อให้ได้มันมาพี่เขามักจะจัดหามาให้ตลอด และความรักครั้งนั้นมันมาพร้อมกับความสบายค่ะวันๆเราก็ทำงานบ้านนิดๆหน่อยๆแต่งตัวสวยๆรอพี่เขากลับบ้านไปกินข้าวไปเดินห้างกันอยากได้อะไรพี่เขาก็ซื้อให้ไม่เคยขาดพี่เขาทำตัวสม่ำเสมอมากๆพร่ำบอกรักเราทุกวันจนเราคิดว่าชีวิตนี้คงไม่มีความรักที่ไหนสมบูรณ์กว่าความรักนี้อีกแล้ว ทำให้เราค่อนข้างมั่นใจว่าความรักนี้เป็นของจริงมันจริงเสียจนเราไม่คาดคิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแต่มีเรื่องหนึ่งที่ค้างคาใจเรามาตลอดเราเองไม่ได้คาดหวังให้เขามาขอเราแต่งงานเพราะมันไม่จำเป็นเลยเราอยู่ด้วยกันรักกันมันมีความสุขดีอยู่แล้วแต่เราเองอยากมีลูกค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าเราเองอยู่แต่บ้านไม่ได้ทำงานและเราก็เที่ยวมีความสุขจนถึงจุดที่เราอยากมีลูกอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วแต่พี่เขาก็บ่ายเบี่ยงบอกยังไม่พร้อมยังอยากทำงานหนักๆเหมือนเดิมเราก็ไม่เอะใจอะไรค่ะหลายๆอย่างที่พี่เขามอบให้เราทำให้เรามันก็เป็นสิ่งยืนยันที่ชัดเจนแล้วว่าพี่เขารักเรา ส่วนเรื่องทางบ้านพี่เขาก็ไปมาหาสู่กับทางบ้านเราตลอดวันหยุดก็แวะไปหาไปกินข้าวกับที่บ้านบ่อยๆแต่มันก็มีเรื่องแปลกๆที่เรามองข้ามไปอีกคือพี่เขาไม่เคยพูดถึงครอบครัวพี่เขาเลยแต่ด้วยความที่พี่เขาอายุเยอะพอสมควรแล้วเราก็เลยไม่ได้ไปก้าวก่ายอะไรคิดว่าพี่เขาโตมากพอที่จะตัดสินใจอะไรเองได้แล้วอ้อเคยเข้าไปที่บ้านเตียกับม้าอยู่ครั้งหนึ่งไปสวัสดีทานมื้อค่ำด้วยกันทุกอย่างก็ปกติดี จนมาช่วงที่เราเริ่มวางแผนอนาคตกันค่ะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องปกติเราไม่เคยรับรู้ว่าพี่เขาได้เงินเท่าไหร่เพราะพี่เขาก็จะจัดแจงให้เงินค่าขนมเงินที่ใช้จ่ายในบ้านให้เราอย่างเป็นระเบียบ แต่เรามีแพลนจะทำธุรกิจก็เลยมีการพูดคุยกันเรื่องเงินมากขึ้นแล้วเราก็พบว่าในแต่ละเดือนมีเงินจำนวนไม่ต่ำกว่า 30,000 บาทโอนไปบัญชีหนึ่งตลอดเป็นประจำทุกเดือนซึ่งเรื่องนี้ทำให้เราเอะใจเพราะเงินก็เป็นเงินจำนวนไม่น้อยแล้วเท่าที่เราสังเกตพี่เขาก็ไม่น่ามีภาระอะไรที่ไหนอีกแต่เราก็ทำได้แค่สงสัยเลยหาที่ปรึกษาก็คือกลุ่มเพื่อนด้วยกันเองนี่แหละค่ะเพื่อนก็บอกว่าอาการชักไม่ดีและแอบเลี้ยงผู้หญิงที่ไหนไว้หรือเปล่า ปล่อยไปไม่ได้นะมึงผู้ชายมีเงินผู้หญิงที่ไหนก็จ้องจับเพราะดูแล้วโอนไปเป็นประจำเลยด้วยแต่เราก็ยังไม่เชื่อ 100% เราค่อนข้างมั่นใจในตัวพี่เขาอยู่เพราะก็คบกันมานานหลายปีอยู่ด้วยกันจนรู้ใจ แต่แล้วเรื่องมันก็ยิ่งน่าสงสัยมากขึ้นค่ะเพราะพี่เขาขอกลับบ้านทั้งที่ปกติไม่เคยกลับเลยทำให้เรายิ่งสงสัยไปมากกว่าเดิมแต่ก็ไม่ได้ขาดอะไร พักนั้นพี่เขาก็ไปไปกลับกลับจนเรารู้สึกว่ามันผิดสังเกตคืออารมณ์แบบแฟนเปลี่ยนไป พี่เขาเริ่มกลับไม่ค่อยตรงเวลาบางทีเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ว่างแล้วคือเรื่องก็ตรงเป๊ะอีกตรงที่ว่าคนรู้จักเราไปเจอพี่เขาที่ห้างเห็นว่านั่งกินข้าวกับผู้หญิงคนหนึ่งอายุพอๆกันเขาก็นึกว่าเป็นญาติเลยเอามาบอกกับเรา เราก็เริ่มสงสัยนิดหน่อยแต่ก็ยังไว้ใจ เพราะว่าเราเองไม่เชื่อว่าพี่เขาจะมีคนอื่นยิ่งบอกอายุเท่าๆกันยิ่งไม่น่าจะเป็นไปได้จนหลายคนก็เจอพี่เขาบ่อยขึ้นในช่วงจังหวะที่เขาไม่ค่อยกลับบ้านพอดี เราก็รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆคือพี่เขาไม่ได้เปลี่ยนไปนะเพียงแต่เราสองคนไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยเหมือนแต่ก่อนทุกครั้งที่เจอกันเราก็จะคุยกันปกติใจก็อยากจะถามเรื่องที่มีคนมาบอกไปตรงๆแต่ก็ยังไม่กล้าพอแต่เซนส์ของผู้หญิงถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างลึกๆแล้วเราคิดว่ามันต้องเป็นเรื่องจริงไม่มากก็น้อยเลยลองไปปรึกษาเพื่อนดูพอเอาหลายๆเหตุการณ์มาประติดประต่อกันเพื่อนก็ชอบล้อชอบบอกว่าหลัวมึงมีเมียน้อยแก่มีเมียน้อยแน่นอนแต่เราก็ไม่เชื่อเพื่อนเพราะทุกอย่างที่เป็นมามันไม่เคยมีตรงไหนที่ทำให้เราคิดว่าพี่เขาจะแอบไปมีเมียน้อยได้เลย แต่เพื่อนที่โทรมาบอกอีกว่าเจออีกแล้วที่ห้างถ้าไม่เชื่อให้เราออกไปเลยเราก็แบบเอาวะไปก็ไปเพราะว่ามันหลายรอบแล้วถ้าเพื่อนโกหกจะตัดรำคาญไปด้วยแต่วันนั้นพอไปที่ห้างค่ะเราเจอครบแก๊งเลยครบทั้งพี่เขากับผู้หญิงอายุพอๆกับเขาคนหนึ่งและเด็กผู้ชายอายุราว 3-4 ขวบบอกเลยว่าสติไม่อยู่กับตัวค่ะเพราะที่เราเห็นกับตามันตรงที่หลายๆคนพยายามบอกกับเรามาตลอดว่าเจอพี่เขาบ่อยๆกับผู้หญิงคนนั้น เราเลยตัดสินใจเดินเข้าไปในร้านเลยค่ะตอนนั้นเรายังไม่รู้หรอกว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครแต่พอเราเดินเข้าไปพี่เขาก็เรียกชื่อเราแล้วบอกว่าพี่ขอทำธุระก่อนให้เรากลับบ้านเราก็อึ้งสิว่าถ้าไม่มีอะไรก็น่าจะนั่งกินข้าวด้วยกันได้แต่แล้วพี่เขาก็บอกว่านี่ภรรยากับลูกพี่ให้เรากลับก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน พี่จะไปหา เราก็แบบไม่ยอมสิได้ยังไงเราเป็นสามีภรรยากันไม่ใช่หรือเราก็ถามออกไปเลยว่าคืออะไรยังไงพี่หลอกหนูเหรอ พี่เขาก็บอกให้เรากลับไปก่อนวันนั้นจำได้ว่าคลั่งเลยค่ะร้องไห้แบบรุนแรงคลั่งเลยภรรยาพี่เขาก็คงจะงงว่าเราเป็นอะไรแต่จุดนั้นเราไม่สนค่ะเราก็บอกพี่เขาไปว่าเราไม่ยอมนะพี่ต้องเลือกต้องชัดเจนเพราะหนูจะไม่ยอมเป็นน้อยเป็นสองรองใครที่จำได้ก็คือสติเราหลุดสุดๆเพื่อนก็มาลากให้กลับคือเรารู้สึกเหมือนฟ้าถล่มตรงหน้าเลยใครจะคิดว่าวันหนึ่งเราจะกลายเป็นเมียน้อยและเข้าใจมาตลอดว่าเป็นรักแท้เป็นรักเดียวของพี่เขา จนวันนั้นค่ำๆพี่เขาก็กลับมาค่ะเราจำไม่ได้ว่าร้องไห้อยู่นานแค่ไหนพี่เขาก็บอกเราว่านั่นภรรยากับลูกชายของเขาแต่งงานจดทะเบียนกันมานานหลายปีแล้วและเราก็เป็นอีกคนของพี่เขาความรู้สึกตอนนั้นคือมันเหมือนเป็นคำพูดที่ตอกย้ำว่าทุกอย่างมันคือเรื่องจริงเรากลายเป็นเมียน้อยไปแล้วจริงๆพี่เขาก็แค่มามีเราเพียงเพราะภรรยาเขาท้องเลยมาหาความสุขนอกบ้านดูแล้วมันก็คือเมียเก็บเราเป็นเมียน้อยจริงๆแต่พี่เขาก็บอกว่าไม่ใช่ว่าพี่เขาไม่รักเราเพราะพี่เขารักเรามากถึงไม่อยากให้เรารู้ไม่อยากให้เราเสียใจ บอกเราว่าพี่เขาไม่ได้รักภรรยาแล้วก็รับผิดชอบกันแค่เรื่องลูกด้วยเงินที่ส่งไปให้ทุกเดือนส่วนเรื่องหย่าพี่เขาก็มองว่ามันไม่ได้จำเป็นอะไรการที่พี่เขามีสองบ้านก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีความสุขกันนี่นาตอนนั้นเราฟังก็ได้แต่อึ้งๆค่ะยอมรับเลยว่าเราไม่ได้ใจแข็งได้ถึงขนาดเดินตัดขาดออกมาเพราะตอนนั้นเราก็มีแค่พี่เขาเท่านั้น เราก็อยู่กันแบบเดิมต่อไปค่ะแต่พี่เขาเริ่มกลับบ้านภรรยาบ่อยมากขึ้นบอกว่าลูกป่วยต่างๆนานาเราก็น้อยใจค่ะบอกตามตรงเพราะมันแบบเริ่มบ่อยมากเกินไปแล้วเรารู้สึกว่าอะไรเดิมๆที่เราเคยได้รับมันน้อยลงเราไม่ได้ว่าที่พี่เขาจะไปดูลูกแต่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่พี่เขาต้องไปนอนค้างบ้านภรรยาแล้วก็เหมือนผีปีศาจมันเข้าสิงค่ะเราแอบไปรื้อหาไลน์ภรรยาพี่เขาในโทรศัพท์แล้วเอาไลน์มาเพื่อโทรไปเคลียร์เองโดยที่ไม่ให้พี่เขารู้ เราก็โทรไปเลยค่ะภรรยาพี่เขารับเราก็ถามเลยว่าพี่เลิกกันแล้วไม่ใช่หรือคะ แล้วจะเอาทะเบียนสมรสมาขังพี่เขาไว้ทำไม คือพี่เขาอยู่กับหนูมา3 ปีแล้วพี่ไม่รู้เลยเหรอ เท่าที่เราคุยคือเขาก็ไม่รู้นะว่าสามีเขามีเมียน้อยพี่เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยมีแพลนจะเลิกกันหรือหย่าอะไร เขาบอกว่าเขาอายุเยอะแล้วจะไปมีเล็กมีน้อยเขาไม่แคร์เท่าไหร่เราก็หน้าชาเลยค่ะในที่สุดทุกคนก็ตราหน้าว่าเราเป็นเล็กเป็นน้อยคือเราเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดกับเราและพี่เขามันคือความรักมาตลอดวันหนึ่งที่เรารู้ว่าความรักครั้งนี้มันเป็นแค่ของปลอมเป็นแค่ตัวสำรองเป็นใครก็รับไม่ได้หรอกค่ะ เวลา3 ปีกว่ากับผู้ชายคนนี้เราทิ้งทั้งชีวิตมาอยู่กับพี่เขาโลกที่เคยมีความสุขมันพังลงมาจิตใต้สำนึกของเรามันก็บอกให้เราคิดในสิ่งที่คนธรรมดาทั่วไปไม่น่าคิดกันค่ะตอนนั้นเราคิดเพียงว่าเราไม่ผิดและไม่มีใครผิดพี่เขาก็ไม่ผิดเราแค่รักกันอาจจะเจอกันช้าไป แต่ไม่ได้เดือดร้อนใครนี่นาตอนนั้นเราก็คือเข้าข้างตัวเองว่าพี่เขารักเราคงไม่ได้รักภรรยาเขาแล้วเพราะเวลาของพี่เขาทั้งหมดที่เขาก็เอามาให้เราเราไม่เชื่อว่าพี่เขาจะหลอกเราเราคิดว่าภรรยาพี่เขาโกหกเรื่องที่พี่เขาไม่คิดหย่าตอนนั้นเราเหมือนคนหลอกตัวเองค่ะเรารักพี่เขาเราสองคนรักกันเราเชื่อว่าพี่เขาต้องมีเหตุผลที่ทำลงไป เพราะเราเชื่อที่สุดว่านี่คือความรัก เราตัดสินใจคุยกับพี่เขาอีกค่ะตอนนั้นเราว่าพี่เขาแค่มองว่าเราชวนทะเลาะแต่คือเราแค่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรเราต้องการข้อสรุปของเรื่องนี้พี่เขากลับบอกเราว่าทุกวันนี้ต่างคนต่างอยู่เราก็สุขสบายดีไม่ใช่หรือทำไมเราต้องเข้าไปขุดคุยพี่เขาก็ให้เราหมดทุกอย่างอยู่แล้วแต่เราไม่ยอมค่ะพี่เขาเป็นคนเดียวของเรามาตลอดแต่ทำไมเราถึงเป็นได้แค่ที่สองได้เป็นเมียน้อยในเมื่อเรารักกันถ้าพี่เขารักเราพี่เขาก็ต้องมีแค่เราคนเดียวสิแล้วถ้าเรื่องนี้เป็นละครหลังข่าวเราก็คือนางร้ายดีๆนี่เองเราคิดว่าพี่เขาไม่มีเยื่อใยให้ภรรยาเขาแล้วแน่ๆเพราะว่าเราเองก็ได้รับความรักแบบเอาใจใส่อย่างเต็มเปี่ยมมาโดยตลอดแต่สิ่งที่เราอยากได้มันไม่ใช่แค่เท่าเดิมแบบที่ผ่านมา เราต้องการมากกว่าเดิมพอเรารู้ว่าเราเป็นที่สองเราต้องการเป็นที่หนึ่งก็ยอมรับเลยว่าร้ายส่งข้อความไปด่าภรรยาเขาอีแก่อียานอะไรก็ว่าไปค่ะส่งไปทุกวันตามจิกตามเช็คพี่เขาไม่หยุดคือเราเริ่มไม่มั่นใจแล้วก็ระแวงแล้วด้วยมองย้อนกลับไปตอนนั้นคือเหมือนคนโรคจิตเลยโทรรังควานเขาไม่หยุดดึกดื่นพี่เขาไม่กลับบ้านก็ต้องโทรไปเช็คกับบ้านโน้นว่าพี่เขาไปหาไหมตามจิกตามจิกจนตอนหลังพี่เขาก็คงเบื่อเราจนทนไม่ไหวเพราะสภาพเราตอนนั้นจำได้เลยว่าห่อเหี่ยวมากงานบ้านเริ่มไม่ทำไม่ดูแลตัวเองไม่แต่งหน้าทำผมไม่ดูแลพี่เขาแล้วเริ่มเครียดมากกลายเป็นผู้หญิงจุกจิกน่ารำคาญจนพี่เขาไม่ค่อยกลับมาหาเดาว่าคงรำคาญเราหรืออาจจะตัดสินใจกลับไปหาภรรยากับลูกแล้วก็ได้ จนแม่ของเราเริ่มถามหาว่าไม่เห็นพากันมาหาเหมือนแต่ก่อนเลยมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าแม่แค่เข้ามาลูบไหล่เราจากนั้นเราก็ร้องไห้แบบไม่รู้ว่าร้องทำไมคือเรายอมรับว่าเราเหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างที่เราทำอยู่แต่เหมือนยิ่งทำทุกอย่างมันก็ยิ่งแย่ลงเราก็ถามแม่เราว่าแม่จะเสียใจไหมถ้าหนูไปเป็นเมียน้อยของคนอื่นเราคิดว่าแม่เราคงอายที่ลูกสาวคนเดียวเป็นแบบนี้ แต่แม่เรากลับบอกว่าถ้าหนูไม่ได้ตั้งใจแม่ก็ไม่เสียใจหรอกยิ่งทำให้เราร้องไห้หนักเข้าไปอีกเพราะเริ่มแรกเรื่องนี้เกิดจากความไม่ตั้งใจ แต่หลังจากที่เรารับรู้แล้วเราก็ยังไม่หยุดเรายังทำมันต่อแม่เราก็ถามว่าเราเหนื่อยไหมทำแบบนี้แล้วใครมีความสุขหนูมีความสุขเท่าเมื่อก่อนเหรอที่พยายามทำให้เขาเลิกกันหนูเคยมีความสุขเพราะพี่เขาก็จริงแต่เป็นตอนที่หนูยังไม่รู้เรื่องนี้นั่นหมายความว่าหนูไม่ได้ตั้งใจและไม่ได้พอใจใครที่จะเป็นเมียน้อยอย่าลดคุณค่าของตัวเองเพียงเพราะหนูแค่ผิดหวังกับสิ่งที่เคยคาดหวังเอาไว้เลยกลับบ้านมาอยู่บ้านเราเหมือนเดิมก็ได้ไม่มีใครแต่แม่ก็ยังอยู่ตลอดนะ แม่ที่เป็นผู้สร้างเรามาก็เป็นคนที่เรียกให้เรากลับมาอยู่ในลู่ทางดีๆได้อีกครั้งเราตัดสินใจว่าเราพอแล้วการคาดหวังกับสิ่งที่มันไม่ได้เป็นไปในทางที่ควรในสิ่งที่ไม่ควรไปคาดหวังเพราะถ้าเราคาดหวังต่อต่อให้สุดท้ายพี่เขาเลือกเราแต่ระหว่างทางล่ะเราจะเจ็บจะต้องฟาดฟันกันไปอีกนานแค่ไหน ถ้าเราเคยมีความสุขก็ให้เรียกมันว่าความสุขได้เต็มปากเถอะอย่าให้มันแปดเปื้อนไปมากกว่านี้เลยสิ่งที่พี่เขาทำมันก็ชัดเจนแล้วว่าพี่เขาไม่ได้เลือกเราเพราะถ้าพี่เขาเลือกเราเขาคงเลือกแต่แรกแล้วคงไม่เก็บเราไว้แค่ตัวเลือกหรอกอนาคตอาจจะยังไม่มาถึงในทันทีแต่มันก็ควรเป็นสิ่งที่เราสามารถวางแผนเอาไว้ได้แต่นี่คืออะไรมันมืดบอดจนมองไม่เห็นอนาคตเลยกับการที่เราคอยตามรังควานให้เขาเลิกกันไปวันๆตัดสินใจเก็บของกลับบ้านเราไปหาพี่เขาแต่ตัวเราก็คงต้องกลับแต่ตัวข้าวของราคาแพงๆมันก็คงเป็นแค่ของคนอื่นกลับมาดูดีกว่าว่าวันนี้เราเหลืออะไรอยู่กับตัวเราบ้างอย่างแรกที่เราภูมิใจก็คือเรามีโอกาสทำความเลวต่อแต่เราสามารถหยุดมันได้มันพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่าเราแข็งแกร่งมีแรงฮึดสู้อยู่เสมอแค่ลองกลับมารักตัวเองสร้างอนาคตต่อให้ตัวเอง ตอนนี้พี่เขาก็พยายามโทรมาเพื่อที่จะพูดคุยหรือง้อนั่นแหละค่ะถ้าเราเข้าใจไม่ผิดแต่เราไปต่อไม่ไหวค่ะถ้าเราจบคือเราพอแล้วแต่พยายามเลี่ยงที่จะพูดคุยกับพี่เขาอยู่มันเหนื่อยเหลือเกินกับการทำอะไรแบบนั้นบอกตามตรงว่าเราเคยอยู่ของเราดีๆอยู่ของเราสบายๆถึงตอนมีพี่เขามันจะสบายกว่าแต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะต้องไปยอมเป็นเมียน้อยคนอื่นสิ่งที่เราต้องการมันมากกว่าเงินทองแต่มันคือความรักและความเสียสละที่มาพร้อมกับการตัดสินใจที่ไม่ได้อยู่บนความทุกข์ของใครด้วยเราอาจจะเคยร้ายอยากให้เขาหย่ากันแต่พอเอาเข้าจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขเรากลับมาเริ่มชีวิตใหม่ได้อีกครั้งมันก็ทำใจได้ยากนะคะเพราะเราเองเคยเสพความสุขเคยสบายจนชินวันๆก็แค่ทำงานบ้านขายของนิดหน่อยเงินก็มีจนใช้ฟุ่มเฟือยได้ชีวิตหลังจากนั้นมันไม่ง่ายเลยค่ะเราต้องเริ่มชีวิตใหม่ทั้งหมดของที่ใช้ทุกวันนี้ก็เป็นของที่เราซื้อได้ด้วยตัวเองจากการที่เราขายของหนักมากขึ้นมีอะไรที่ต้องใช้ก็หาเงินซื้อเองมันอาจจะไม่ได้ราคาแพงไม่ได้ได้มาง่ายๆเท่าแต่ก่อนแต่มันก็ดีกว่าที่จะต้องไปทนเป็นเมียน้อยของเขา ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองสะอาดขึ้นก็ได้แต่ให้เวลาตัวเองปรับตัวกับความเป็นจริงใช้ชีวิตที่ตัวเองสร้างได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นมันก็มีความสุขนะที่เราไม่ต้องไปไขว่คว้าอะไรที่มันเหมือนเป็นแค่สิ่งลวงตาเริ่มต้นตั้งใจขายของให้มากขึ้นใช้ชีวิตด้วยตัวเองมันดีแบบนี้นี่เองเราเคยเอาเวลาทั้งหมดไปดูแลพี่เขาเราก็เอาเวลากลับมาดูแลแม่ดูแลตัวเองความสุขมันก็เท่ากันนี่นา ตอนนี้พี่เขาก็ยังส่งข้อความมาง้อมาขอให้เรากลับไปตลอดมาหาที่บ้านบอกจะเลิกกับภรรยาต่างๆนานาเราก็พยายามที่จะไม่ไปคิดและหลงในคำที่พี่เขาพร่ำบอกตามตรงเรายังสับสนอยู่พอสมควรค่ะว่าความรักนี้มันจริงหรือเปล่าพี่เขาจะเลิกกับภรรยาเขาจริงหรือแล้วถ้าพี่เขาเลิกกับภรรยาจริงๆล่ะเราดีใจหรือมันสับสนไปหมดแต่ก็พยายามจะตั้งหลักให้ได้โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าจะจบเรื่องนี้ยังไงให้ดีที่สุดทำยังไงให้ตัดขาดได้จริงๆเราไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับพี่เขาแล้วเราอยากตัดขาดไปเลยแต่มันก็เหมือนยังขาดไม่สุดเพราะพี่เขาก็ยังตามมาง้อตลอด เราไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อมันถึงจะจบจริงๆเสียทีเราอยากจะให้พี่เขากลับไปมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบดังเดิมเรายังปรารถนาดีกับพี่เขาเสมอเพราะเราก็รักพี่เขาอยู่เต็มอกแต่ความรักที่เราอยากได้ตอบแทนมันต้องมาพร้อมกับความถูกต้องด้วยทุกๆความรู้สึกทุกๆเรื่องราวมันคอยตอกย้ำเราอยู่ตลอดว่าเรื่องของเรามันไม่มีทางถูกต้องเพราะมันผิดตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว ตอนนั้นเราคิดว่าที่เราอยู่นั่นคือสวรรค์โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันค่อยๆร้อนขึ้นร้อนขึ้นจนค่อยๆกลายเป็นนรกเราเคยเฝ้าถามตัวเองว่าที่นั่นมันคือนรกขุมไหนทำไมมันถึงทรมานได้มากขนาดนั้นไม่รู้ว่าทำไมถึงโชคร้ายได้มากขนาดนั้นเราก็แค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่มีความรักแต่ทำไมความรักของเรามันถึงทำร้ายคนอื่นไปทำลายครอบครัวคนอื่นตอนนี้เราเห็นใจภรรยาพี่เขามากๆหัวอกผู้หญิงด้วยกันช้ำกันทุกฝ่ายจิตใจของเรามันพังยับเยินคงไม่ต่างจากภรรยาของพี่เขามันช้ำเสียจนต้องวิ่งหนีออกมาให้ไกล ที่เราเขียนกระทู้นี้ก็เพราะว่าวันนี้เราตั้งใจจะมีชีวิตใหม่แล้วเราเพียงอยากหาทางออกหาที่ปรึกษาในที่ที่ไม่มีใครรู้จักเราและตัดสินเราเพียงแค่เปลือกรวมถึงอยากให้กระทู้นี้เป็นกำลังใจหรือเป็นข้อคิดให้ใครได้บ้างนะคะทำผิดไปแล้วก็อย่าปล่อยให้มันผิดไปเลยค่ะเราต้องดึงตัวเองให้กลับมาในลู่ทางที่ดีให้ได้เข้าสักวันเป็นกำลังใจและขอโทษจากใจจริงค่ะหากเรื่องนี้ไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงของทุกคนในโลกใบนี้ 100% แต่มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นกับเราเท่านั้นเองเราบอบช้ำมามากพอแล้ววันนี้เราต้องการแค่กำลังใจและหนทางสู่ชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์